สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพ Khounkump หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังฝรั่งเศสอีกแล้วปีนี้เราได้ดูหนังฝรั่งเศสเยอะมากเลยเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่อาละวาดทำให้หนังฮอลลีวูดน้อยลงและหนังประเทศชาติอื่นๆหนังนานาชาติ เข้าสู่สายตาของเราเยอะขึ้นนะครับ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งชื่อภาษาอังกฤษชื่อ The Truth ชื่อภาษาฝรั่งเศสพี่โออ่านไม่ออกต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นหนังที่ฉายไปแล้วในปี 2019 ที่ฝรั่งเศสและที่ญี่ปุ่น ผู้กำกับเรื่องนี้เป็นคนญี่ปุ่นครับ ชื่อฮิโรซาคุ คาเรดะอะไรประมาณนี้แหละ เขาเคยมีผลงาน เรื่อง Nobody Knows ที่พี่โอรู้จักดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าดารานำก็คือยูยะอากิระ ได้รับรางวัลในเทศกาลของประกวดหนังของเมืองคานส์นะครับ รวมทั้งหนังเรื่องนี้ด้วย เรื่องนั้นเป็นเรื่องของเด็กกระโปโลเด็ก ไร้บ้าน ไร้สัญชาติไร้บ้าน ไร้ตัวตนที่ เร่ร่อนอยู่ในญี่ปุ่น ที่จริงก็มีบ้านแหละ แต่ว่าไม่มีใครรู้ ถึงได้มีชื่อว่า Nobody Knows เรื่องนั้นผู้กำกับคนนี้ถ่ายทอดอย่าง เป็นจริงเป็นจัง ก็คือปล่อยให้เด็กเล่นไปตามธรรมชาติ ไม่มีบทไม่มีอะไรเลย แล้วก็ส่งผลให้ยูยะอากิระเป็นคนที่ไม่สามารถเข้ากับสังคมได้ เป็นผลเสียกับเขาในปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นแล้วพี่โอไม่ได้ตามผลงานของผู้กำกับคนนี้เลยจนมาถึงเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องแรกที่เป็นผลงานที่ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น จะเป็นแทนที่จะเป็นภาษาอังกฤษกับเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยนะครับ ก็เลยถือเป็นหนังสัญชาติ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น แล้วก็มีรู้สึกจะมีงานสร้างร่วมของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ เป็นหนังแนว comedy family และดราม่าก็เป็นหนังตลก ชีวิต ของครอบครัว ครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวดารา ครอบครัวของคนในวงการบันเทิง เรื่องนี้ทำรายได้ไปทั่วโลกแล้วกว่า 4 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ และมีคะแนนจาก IMDb ประชาชนให้น้อยมากครับ ให้ไปเพียง 6.4 ส่วนนักวิจารณ์ให้สูงกว่านั้นให้ได้ถึง 74 สูงกว่ากันแบบ 10 จุดเลยนะครับ ก็นักวิจารณ์ชอบเรื่องนี้มาก เพราะว่ามันมีความเป็นจริงหลายๆอย่างที่สะท้อนออกมาทางผลงานนี้ นั่นก็คือความเป็นจริงของวงการบันเทิง ซึ่งคนดูธรรมดาเขาไม่ได้ต้องการอะไรตรงนั้น เขาต้องการแบบหัวเราะเฮฮาร่าเริง หรือว่าชีวิต แม่ยายลูกเขยหรืออะไรที่มันเข้าถึงได้ง่าย เราก็ต้องดูหนังในความรู้สึกของทั้งสองแบบไปด้วยกัน พี่โอดูแล้วด้วยความรู้สึกของคนดูทั่วไปกับความรู้สึกของคน ที่แอบอยู่ในวงการบันเทิงบ้าง ก็ให้เรื่องนี้ไปก้ำกึ่งก้ำกึ่งนั่นก็คือให้ 7 เต็ม 10 นะครับ เรื่อง นักแสดง 3 คนที่เป็นดารานำเรื่องนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้พี่โออยากดูเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นแม่เหล็กดึงดูดอย่างมหาศาลนั่นก็คือ 1 แคทเธอรีน เดอเนิฟดารานำของเรื่องนี้อายุกว่า 70 แล้วนะครับเกิดปีเท่าไหร่ 43 ประมาณนั้นมั้งตอนนี้ก็อายุ 77 ตอนที่หนังเรื่องนี้ออกก็อายุ 76 นะครับแต่ยังเป็นดารานำอยู่เลยและเรื่องของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเธอ เธอในเรื่องแสดงเป็นดาราในหนัง แล้วก็เป็นผู้ที่กำลังจะมีผลงานตีพิมพ์หนังสืออัตชีวประวัติส่วนตัวแล้วก็กำลังมีงานแสดงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเปิดตัวพร้อมๆกันส่วนตัวลูกสาว นี่แคทเธอรีนเดอเนิฟครับ แคทเธอรีนเดอเนิฟเคยเข้าชิงออสการ์มาแล้ว1ครั้งกับภาพยนตร์เรื่องอินโดจีนในปี 93 ส่วนจูเลียต บิโนชเนี่ยได้รับรางวัลออสการ์เลยนี่เป็นเล่นเป็นลูกสาวได้รับรางวัลออสการ์จากเรื่อง English Patient ในปีประมาณปี 9 97 9ถ้าอะไรที่พูดผิดไปนี่ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวพี่โอจะเขียนสิ่งที่ถูกไว้ในคำบรรยายในแคปชั่นนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย จูเลียต บินอสได้รางวัลออสการ์มาแล้วอันนี้ไม่ผิด ส่วนสามีของเธอมาด้วยกันมาเยี่ยมแม่ อีธานฮอคครับอีธานฮอคก็เป็นดาราเจ้าบทบาทแสดงหนังฮอลลีวูดมาเยอะมากและต่อจากนี้หลังจากเรื่องนี้เราจะได้ดูเรื่องเทสลาแล้วก็ Cutthroat City หรืออะไรเนี่ยแหละครับแล้วมีอีกหลายๆเรื่องก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็นเรื่อง Training Day ที่พี่โอชอบที่สุดในงานของอีธานฮอคนะครับอีธานฮอคเป็นสามีชาวอเมริกันทั้งหมด3มากับลูกสาวคนหนึ่ง3คนนี้มาเยี่ยมแม่ ลูกสาวฝรั่งเศสไปได้สามีเป็นนักแสดงอเมริกันเธอทำหน้าที่คนเขียนบทในฮอลลีวูดเหมือนกัน แล้วก็มีลูกสาวตัวน้อยๆอยากเป็นนักแสดงก็ถือว่าเป็นครอบครัวบันเทิงมาเยี่ยมแม่ซึ่งเป็นดารายังดาราใหญ่ในฝรั่งเศส กำลังจะมีผลงานอัตชีวประวัติของตัวเองและกำลังจะมีหนังแสดงเรื่องหนึ่ง ความจริงแล้วคนทั้งหมดเนี่ยมีปากมีเสียงกันมาตลอดไม่ถูกกัน มีเรื่องเหน็บแนมกันอยู่เรื่อยแต่ก็ด้วยสายใยสายสัมพันธ์ความเป็นแม่ความเป็นลูกความเป็นครอบครัวมันก็ตัดกันไม่ขาดนะครับแต่ มันก็มีเรื่องไม่ลงรอยมีเรื่องขัดใจคือตัวแม่เนี่ยก็ อะไรนะสัมมาเลเทเมาเก่งมาเลเกเรมีสามีมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วคนที่อยู่ด้วยก็ ไม่ใช่พ่อ ของลูกสาวนะครับแล้วตัวพ่อของลูกสาวก็รู้ข่าวว่าจะมีงานอะไรนี้ก็มาปรากฏตัวอีก กลายเป็นเรื่องยุ่งเหยิงอลเวงเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็พยายามเหน็บแนมเรื่องนั้นเรื่องนี้และมันจะมีตัวละครลึกลับซึ่งไม่ปรากฏในเรื่องว่าเป็นคนสำคัญเป็นเพื่อนของ แคทเธอรีนเดอเนิฟ ซึ่งเรื่องสำคัญทั้งหลายเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงเธอไม่เขียนลงไปในอัตชีวประวัติเล่มนี้ที่กำลังจะออกวางตลาดเลยมันก็ทำให้ผิดใจกับคนรอบข้างอีกอ้าว ฉันไม่มีตัวตนเหรอฉันไม่สำคัญเหรอคนที่ไม่สำคัญก็ตีตัวออกห่างไปอีกลูกสาวก็น้อยใจ คือบางทีก็ เรื่องนี้ มันก็สะท้อนให้เห็นว่านักวิจารณ์ชอบเพราะอะไรครับนักวิจารณ์ชอบเพราะ มันตีแผ่ความเป็นจริงของโลกมายา สิ่งที่เห็น ด้วยสายตาของคนดู นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น ภาพลักษณ์ การเบื้องหลังการเปิดบ้านดาราการให้สัมภาษณ์ การเขียน การโพสต์ อะไรก็ตามที่ออกมาจากดาราหรือผู้จัดการมันเป็นเรื่องที่กลั่นกรองแล้วทั้งนั้นนะครับ ถ้าอยากเห็นของจริงก็ต้องอย่างพวกปาปารัสซี่ไปแอบถ่าย หรืออย่างเพื่อนฝูง รู้ไส้รู้พุงกันจริงๆแล้วแอบเอาเรื่องข้างในไปขายแต่ถ้าเราเจอเรื่องที่เขาเรียกว่า official of for เนี่ย เราจะเจอแต่สิ่งที่กลั่นกรองแล้วทั้งนั้น เรื่องนี้ตีแผ่ตรงนั้นทำให้นักวิจารณ์ชอบตรงนี้ เรื่องมายามันเป็น โลกมายาก็คือโลกปรุงแต่งโลกเสแสร้งจริงๆมันไม่ได้เสแสร้งเฉพาะในจอเท่านั้นมันเสแสร้งในชีวิตของดาราในที่สาธารณะด้วย รวมทั้งในสื่อสาธารณะด้วยไม่ว่าจะเป็นข้อเขียนหรือคำพูดก็ตามนะครับและพี่โอก็ชอบตรงนี้มากก็เลยอยากให้ไปดูกัน เป็นหนังที่เฮฮาร่าเริงตลกสนุกสนาน แล้วคงไม่ต้องบอกไม่ต้อง spoil นะครับว่า หนังมันเป็นหนังครอบครัวไงแล้ว feel มันก็ feel good นะครับก็คือถึงยังไงก็แล้วแต่ครอบครัวมันก็ตัดกันไม่ขาดเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเหตุที่จะสานสัมพันธ์กันต่อไปได้ในท้ายที่สุดแต่ว่ากว่าจะไปถึง เวลานั้นพี่โอก็อยากให้ดูวิธีการนำเสนอของหนังเรื่องนี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีอะไรบ้างแล้วแต่ละตัวละครต้องเจออะไรบ้างและแต่ละตัวละครแก้ไขปัญหาอย่างไรกว่าที่ทุกคนจะได้เข้าใจกันและจะเห็นว่ามันลงตัวอย่างไรนะครับ รับรองว่า ส่วนใหญ่ดูแล้วชอบดูแล้วก็ไม่ผิดหวังไม่เกิน ความคาดหมายด้วย มีหลายๆอย่างที่พี่โอจะชอบในเรื่องนี้อย่างเรื่องการเหน็บแนมกันของนักแสดง อย่ามายุ่งได้ไหมฉันกำลังอ่านบท อ๋อเหรอเธอเล่นมากี่เรื่องแล้วล่ะ ฉันเล่นที่ฮอลลีวูดคือเราใหญ่ฝรั่งเศสก็ <laughs> อย่างเงี้ยพี่โอชอบน่ารักอันนี้บทเด็กๆนะเด็กๆเองยังเล่นดีเลยเราไปชมการแสดงการตีบทบาทนี่พี่โอยกตัวอย่าง spoil นิดเดียวไม่ได้สำคัญอะไรนะครับยกตัวอย่างการตีบทบาทการเข้าถึงบทบาทเป็นการแสดงซ้อนการแสดงอีกทีเราจะให้เห็นว่าเขาทำ inner อย่างไรในการแสดงของเรื่องนี้นะครับซ้อนสองชั้น มันดีมาก มัน เอาเรียกว่าดีมากไม่ได้หรอเอาเป็นว่าค่อนข้างดีก็แล้วกันนะครับพี่โอให้7เต็ม10ก็ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องสนุกกับภาษาไทยเรื่องของสะสมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยากให้พี่โอคุยนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างหรือว่าจะมาเป็นเพื่อนเฟซกันก็ได้กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์กดกระดิ่ง พบกันทาง youtube.com/oknitithep และ facebook.com/oknitithep เป็นเพื่อนเฟซกันที่ facebook.com/nitithepok พบกันในไลฟ์ประมาณสัปดาห์ละ2ครั้งก็ได้ เดือนละ2ครั้งครับขออภัยถ้ายังไม่เจอไลฟ์ยังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับจะดูคลิปละกี่ครั้งก็ยินดีครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร